สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็สิมาแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงงัวนะครับมีเงินทุนอยู่แล้วนะครับมีคอกแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากเลี้ยงงัวนะครับบ่มีตลาดนะครับมื้อนี้ผมมีตลาดมานำเสนอนะครับพี่น้องครับ พอดีนะครับพี่น้องทางเขียงเหนือนะครับเขียงเหนือทางชลบุรีนะครับเพิ่นต้องการรับลูกฟาร์มนะครับพี่น้องครับสำหรับการขุนงัวแม่นะครับสำหรับการขุนงัวแม่เนาะนะครับเพิ่นต้องการลูกฟาร์มนะครับแล้วก็มีการรับประกันซื้อนะครับรับประกันซื้อนะครับว่าเลี้ยงแล้วได้ขายแน่นอนนะครับพี่น้องครับกับบ่ต้องห่วงนะครับเรื่องการตลาดนะครับ สำหรับ <coughs> ข่าวดีตัวนี้นะครับกับเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่า เพิ่นเอางัวมาส่งนะครับพี่น้องครับเพิ่นมีเคล็ดลับเพิ่นมีเงื่อนไขอยู่ก็คืองัวเนี่ยเป็นงัวทางฟาร์มเพิ่นเอามาให้นะครับ ซื้อข้าวเนี่ยกิโลละ50บาทนะครับพี่น้องครับซื้อข้าวเนี่ยกิโลละ50บาทนะครับขายออกนะครับเพิ่นรับประกันซื้ออยู่ที่63บาทนะครับมีการเฮ็ดสัญญากันนะครับพี่น้องครับเฮ็ดสัญญาซื้อขายนะครับ สัญญาการ เป็นลูกฟาร์มนะครับมีการรับประกันการซื้อนะครับพี่น้องครับก็ให้มั่นใจว่าตลาดนี้ มีแน่นอนนะครับพี่น้องครับมันนี่เลี้ยงแล้วสิได้กำไรบ่นะครับหลายๆคน อยากรู้เนาะอยากรู้นะครับ ตามที่ผมได้คุยนะครับแล้วก็ได้คำนวณนะครับพี่น้องครับ การซื้อข้าวนี่นะครับงัวนี่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ300โลนะครับงัวโครงเนาะ ซื้อข้าวเนี่ย300โลเนี่ยโลละ50บาทเนี่ยตกเป็นเงินอยู่ที่ 15,000 บาท นะครับระยะเวลาการเลี้ยงนะครับก็สิอยู่ประมาณ3เดือนนะครับขุนสันเนาะ90วันนะครับงัวตัวหนึ่งกินอาหารนะครับเฉลี่ยอยู่ตกตัวละ 8,000 นะครับคันทำน้ำหนักได้450กิโลนะครับ คูณ63บาทที่เพิ่นรับประกันการซื้อนะครับก็สิตกประมาณ 28,330 บาทเห็นบ่พี่น้องมันสิมีส่วนต่างอยู่ 13,330 บาทนะครับคือส่วนต่างนะครับเมื่อหักค่าอาหารไปแล้วนะครับพี่น้องครับหักค่าอาหารไปแล้วนี่คือมันจะตกเหลืออยู่ประมาณตัวละ 6,300 นะครับพี่น้องครับหักค่าอาหารแล้วนะครับพี่น้องครับหักออก 8,000 อยู่ประมาณตัวละ 6,300 นะครับพี่น้องครับเฮาเลี้ยง20ตัวนี่นะครับพี่น้องเฮากะคูณไป20นะครับก็สิมีกำไรอยู่นะครับประมาณ 120,000 นะครับ 120,000 130,000 นะครับพี่น้องครับ หลายๆคนว่าเอ๊ะค่าฟางหักหรือยังนะครับให้ค่าฟางนี่คือ20ตัวนี่เดือนละหมื่นเนาะ3เดือนก็30,000นะครับเฮายังเหลืออยู่ประมาณ 90,000 นะครับพี่น้องครับกำไรนะครับจากการเฮ็ดฟาร์มเลี้ยงงัว20ตัวนะครับทันเฮาเข้าโครงการนี่นะครับพี่น้องครับเข้าโครงการน้ำเพลินนี่นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์ให้ด้วยครับเด้ออันนี้ก็สำหรับข่าวดีนะครับสำหรับข่าวดีเกษตรกรนะครับผู้ใดมีเงินทุนอยู่แล้วนะครับอยากเลี้ยงงัวนะครับอยากเลี้ยงงัวงัวขุนนะครับบ่มีตลาดกับตลาดนี่ก็แนะนำนะครับผมก็สิขึ้นเบอร์ให้นะครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามรายละเอียดกับเพิ่นอีกท่านนึงนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับงัวโค้งนะครับพี่น้องครับงัวโค้งหลายๆคน ว่าเอ๊ะงัวโค้งที่เพิ่นเอามาให้มันเป็นจังไดแน่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับพาเบิ่งเลยครับงัวโค้งนี่ล่ะเพิ่นกำลังขึ้นงัวเอาไปส่งเกษตรกรท่านอื่นอยู่นะครับพี่น้องเฮาก็ ย่างสำรวจเบิ่งนะครับพี่น้องครับการ เลือกสรรคัดงัวนะครับหรือว่างัวที่เพิ่นเอานะครับรับไปนี่ก็จะเป็นงัวโค้งนะครับขนาด ใหญ่นะครับงัวโค้งใหญ่นะครับพี่น้องครับส่วนหลายก็สิสูงประมาณ140บวกแล้วครับพี่น้องครับเมื่อไปกินอาหารเพิ่มนะครับก็คาดการณ์ว่าน้ำหนักก็น่าจะ450 550นะครับ คันอ้วนๆก็น่าจะถึง600ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิมาคุยให้ฟังนะครับสถานการณ์งัวเป็นจังไดซุมื้อนี้นะครับตามที่ไปยังตลาดก็ สิว่าราคางัวก็เริ่มคึกคักครับพี่น้องครับเริ่มคึกคักนะครับทั้งงัวทั้งควายเนาะผู้ใดได้ติดตามโซเชียลนะครับก็ในห้อยเวียดนามก็มีการ วางมวยกันนะครับพี่น้องครับวางมวยกันแย่งกันซื้อทุกควายเฮานะครับก็แสดงว่าราคามันคือสิเป็นตาซื้อแฮงนะครับจนได้ถึงกับวางมวยกันนะครับมื้อนี้ตามที่ไปย่างนะครับอัปเดตนะครับพี่น้องครับอัปเดตราคาซื้อขายนะครับงัวโค้งนะครับก็ราคาขยับขึ้นนะครับงัวอ้วนก็ราคาดีตามลำดับนะครับก็หลายๆเมื่อนะครับบางหันก็จะเห็นเบาหลุดนะครับโพสต์ถึงการรับซื้องัวโครงเนาะบ่แม่นนะครับงัวดำนะครับงัวดำนะเด้อพี่น้องงัวดำกับ ตลาดนะครับตลาดส่งออกทางจีนนะครับก็ตอนนี้กำลังคึกคักนะครับพี่น้องครับเนาะนะครับแนวทางการเลี้ยงก็อย่างที่ว่านี่แหละพี่น้องงัวนี่เป็นไปในทิศทางที่ดีบอนะครับช่วงนี้ผมการันตีได้เลยนะครับว่างัวไทยตอนนี้นะครับกำลังดีขึ้นนะครับพี่น้องครับเพราะว่าประมาณสัปดาห์นี้นะครับเวียดนามอีกทีมหนึ่งนะครับกำลังมากวานจะมากวานซื้องัวกิโลนะครับพี่น้องครับวัวชาโลเล่นะครับหรือว่าเป็นงัวอ้วนขุนสันนะครับพี่น้องครับ จะกำลังจะเข้ามานะครับ ก็คือกวานซื้อนี่แหละนะครับเป็นตลาดที่ดีนะครับสำหรับงัวนะครับพี่น้องครับแล้วก็ อย่างที่ผมว่าเนาะนะครับฟาร์มตอนนี้นะครับก็มีฟาร์ม ที่เพิ่นเลี้ยง งัวพรีเมียมนะครับก็ต้องการ งัวโครงนะครับที่เป็นงัวดำนะครับก็ให้พี่น้อง เวลาผสมเนี่ยนะครับก็ คันว่าอยากได้งัวราคาดีให้ผสมงัวดำไปก่อนนะครับงัวที่เหมาะกับการผสมงัวดำนะครับก็อย่างเช่น งัวชาโลเล่นะครับพี่น้องชาโลเล่ผู้ใดมีชาโลเล่อยู่แล้วนะครับเอางัวดำไปผสมนะครับหรือว่าจะเป็นงัวบรามันนะครับบรามันลูกผสมนะครับก็สามารถผสมได้นะครับพี่น้องผสมแล้วนะครับมันก็สิตกออกมาเป็นงัวดำนะครับเพราะว่างัวดำตอนนี้ราคา ค่อนข้างดีนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับคันบ่มักนะครับก็ให้ผสมเป็น งัว ชาโลเล่นะครับพี่น้องครับ ให้ผสมเป็นงัวชาโลเล่นะครับเด้อ ตัวนี้ก็คือ สาม สี่ ครับ ตัวนี้ก็คือขอแนะนำนะครับ แนะนำที่ผู้ใดอยากผสมงัวนะครับ ทิศทางงัวเป็นจั่งใดจั่งดีนะครับพี่น้องครับ แล้วก็แน่นอนว่างัวกำลังขยับนะครับ ขยับที่ไปในทิศทางที่ดีนะครับ บ่ว่าจะเป็นงัวดำ งัวโครง งัวเนื้อเนาะนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ ก็กำลังมองหานะครับ อันนี้ก็บ่ต้องห่วงเรื่องการตลาดนะครับ กำลังขยับแน่นอนนะครับ เอาสุดท้ายแล้วนะครับ ผมบ่าวรุทธนะครับ ก็อยากฝากนะ อยากฝากโครงการตัวนี้แหละนะครับ ผู้ใดอยากได้งัวนะครับ อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ อยากได้งัวไปเลี้ยง อยากบ่เลี้ยงแล้วบ่มีตลาดนะครับ ก็ลองสอบถามเข้าไปเบิ่งนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมให้นี่แหละ เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวโครงตัวเมียเนาะ วัวโครงตัวเมียนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นขายออกนะครับ ขายออกให้เกษตรกรมาเลี้ยงเนี่ย กิโลละ 50 บาทนะครับ แล้วก็ซื้อเข้านะครับ กิโลละ 63 บาทนะครับ ระยะเวลาการเลี้ยงก็ประมาณ 3 เดือนนะครับ พี่น้องครับ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ แล้วก็จับนะครับ พี่น้องครับ มีเฮ็ดสัญญาซื้อขาย เมื่อเฮ็ดสัญญาเนี่ยเพิ่นรับประกันซื้อนะครับ เฮ็ดสัญญาแล้วเพิ่นให้เงินมัดจำไว้ 10,000 นะครับ ว่าเพิ่นซื้อแน่นอนนะครับ พี่น้องครับ มีการซื้อแน่นอนนะครับ แล้วก็ลองคำนวณเบิ่งแล้วคร่าวๆนะครับ พี่น้องคันเฮ็ดตามสูตรที่ผมว่านะครับ พี่น้องครับ จะได้กำไรเหลือนะครับ ตัวละ 6,000 นะครับ พี่น้องครับ เป็นเงิน 120,000 บาทนะครับ หักค่าฟางออกนะครับ เดือนละหมื่นนะครับ 3 เดือนนะ หักไป 30,000 นะครับ ยังเหลือเงินอยู่ 90,000 บาทนะครับ พี่น้อง คันพี่น้องมีทุนก็ลองโทรไปสอบถามเบิ่งนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวรุทธ สีเกดขอลาไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ